ก็สวัสดีพวกเธอทุกคนนะ วันนี้ก็จะมารีวิวจี้เครื่องรางใหม่ล่าสุด ปืนฟองสบู่หนามน้ำแข็งนั่นเอง โดยตัวละครที่เราจะใช้รีวิวในวันนี้ก็จะเป็นแม่มดจิ้งจอกขาว จี้เครื่องรางอื่นๆ ก็จะมีรองเท้าโล่ดอกที่ติดยากมาก เหาะเหินว่าติดยากแล้ว การสร้างโล่ติดยากยิ่งกว่า ชิ้นต่อมาก็จะเป็นหมวกป้องกัน ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นแป้นยาน เราก็มาเจอกับอาชาอีโว ไม่อยากเจอเลย แต่ถ้าเขาไม่มีเพนบอร์ด ก็พอรับมือได้เธอ จบละ อนาคต จบสิ้น คือเขามีเพนบอร์ดไง เราค่อนข้างที่จะเสียเปรียบ แต่ก็ถือว่าโชคดีอย่างหนึ่งที่เขาไม่มีถุงมือไททัน ถ้า แต่ไม่ติด คือถ้าเขามีถุงมือไททันเนี่ย กระโดดมาป้ายสีขังฟอง เราจะขีดเธอ เขาสร้างครั้งแรกแปดยานก็ติด สถานการณ์ตอนนี้มันค่อนข้างที่จะอันตรายนะ เดี๋ยว ฉันจะกดคู่ติ๊กเบาๆทอยสองเธอ บัตรเชิญไม่ติด สร้างโล่ไม่ติด เหาะเหินไม่ติด เด้งกลับเมืองไม่ติด ทุกอย่าง ทุกอย่างที่เราหวังพึ่งมันไม่ติด สร้างสามเธอ แปนยานก็ไม่ติด ทอยไม่เก้าก็สิบเอ็ดไป ออกสิบเอ็ดนะ ฉันจะกลับไปที่แลนด์มาร์คหลังนั้นหลังเดียว บัตรเชิญติดเชิญเขามาเลยเธอ เหาะเหินมาข้างหน้านะ
สร้างแลนด์มาร์ค
โล่เนี่ยไม่คิดจะสร้างให้เลย ตอนนี้หนามน้ำแข็งของเราได้เกิดขึ้นแล้วเธอ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันก็หวังผลได้ไหม มันพอที่จะหวังผลได้นะ แต่ว่ามันก็ต้องพึ่งดวง ส่วนเรื่องการขังฟอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ หวังผลได้แน่นอนเธอ อีกอย่างหนึ่งที่เราต้องลุ้นเมื่อเกิดหนามน้ำแข็งแล้ว ดัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นน่ะ มันจะติดไหม มันไม่ติดเธอ อาชาอีโวทอยผ่านแบบสบายๆ ทอยสิบสองไป
ดับเบิลสิบสอง
สร้างสามดูสิ ปัญญาจะติดอีกไหม น้องร้องแล้ว น้องร้องแล้ว ทอยเก้าไปเลย
เก้า
อาชาเขาจะกลับมาไหมเธอ เขาออโต้
กรุณาเลือกพื้นที่
มาสร้างแลนด์มาร์คแล้วกันนะ
สร้างแลนด์มาร์ค
กลับมาสร้างแลนด์มาร์กอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้โล่เราสองชั้นแล้วนะ และเมื่อกี้เนี้ยหนามน้ำแข็งมันก็ได้ทำการสร้างขึ้นอีก แต่อาชาเนี่ยเขาจะกลับมาไหม ถือว่าเกมเนี้ยใช้รีวิว ฟองหนามน้ำแข็งแบบจริงๆจังๆเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารอบนี้ถ้าเขาเดินผ่าน หนามน้ำแข็งมันจะทำการดักไหม ไม่ดักทอยผ่านแบบ easy สบายๆเลยเธอ เขากลับมาแล้วนะเขากลับมาแล้ว เขากระโดดมาฟองเธอ
ตาฉันแล้ว
ร้ายเธออาชาอีโวมันร้ายทอยไม่สิบก็สิบสองไปเลย
สิบสอง ตาฉันแล้ว
เจ็ดเก้าแปดอะไรก็ได้
แปด
โอเคติดสักทีแปดยานเนี่ยกว่าจะติดให้ลองแล้วนะ กลับมาที่แลนด์มาร์คลายบน ลุ้นกันอีกครั้งหนึ่งว่าดัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะทำงานไหม เขาทอยสามเธอโอเคทำงานละ มันเป็นจี้เครื่องรางที่เกรียนจริงๆนะถ้ามันติด มีข้อแม้ว่าถ้ามันติด รอบนี้เราก็มาเจอกับชาละวันได้เล่นเป็นคนที่สองนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าชาละวันเขาจะมี ฟองหนามน้ำแข็งมาไหม มีเธอ คนปิดกันเยอะเหมือนกันนะฟองหนามน้ำแข็งมันเอาไปเล่นได้กับหลากหลายตัวละครเลยเธอเอาไปเล่นกับชาละวันเอาไปเล่นกับนาโอมิเอาไปเล่นกับซาโฮหรือจะเอาไปเล่นกับยุนรัง ตอนแรกเนี่ยฉันตั้งใจว่าจะเอาไปเล่นกับยุนรัง พอเอาไปลองเล่นแล้วก็ได้พบข้อเสียมันอย่างหนึ่งตรงที่ว่าถ้าหนามน้ำแข็งมันเกิดขึ้น เราจะสูญเสียพื้นที่หมอกแล้วก็พื้นที่จุดศูนย์กลางไป อีกอย่างหนึ่งที่ฉันไปเจอมา ไม่แน่ใจว่ามันเป็นบั๊กหรือว่ามันเป็นแบบนี้อยู่แล้ว คือพื้นที่หมอกเนี่ย มันกลืนเต็มแถวแล้วเธอ แล้วฉันก็ยืนอยู่บนแลนด์มาร์คเพื่อทำการสร้างหนามน้ำแข็ง หนามน้ำแข็งมันเกิดขึ้นพอหนามน้ำแข็งมันเกิดขึ้นปุ๊บ พื้นที่หมอกมันก็กลืนหนามน้ำแข็งหายไปเลยทั้งๆที่พื้นที่หมอกเนี่ยมันกลืนเต็มพื้นที่ไปแล้ว แต่สถานการณ์ตอนนี้อันตรายเธอ ชาละวันยืนอยู่บนแลนด์มาร์ค หนามน้ำแข็งเกิดขึ้นไหม เกิดขึ้น หมวกของฉันเหลือหนึ่ง ขอติ๊กเบาๆทอยสองก่อนได้ไหม อธิษฐานในใจตอนเนี้ย
ตาฉันแล้ว
แป่นยาน ไม่ติดให้ฉันเลยเหรอ ทอยเก้ากับสิบเอ็ดไปแบบเก๋ๆ เราจะโดนดักไหม มาลุ้นกัน
ใช้การป้อง
โดนดัก หมวกไทเทเนียมหนึ่งครั้งเนี่ย มันไม่กันให้เราเลย
การป้องกัน
ลองลองแล้วนะ กู้ไปก็ไม่รอดเธอ มันเกรียนจริงๆนะ จี้เครื่องรางเนี่ย มาเล่นเดี่ยวสี่กันเธอ มาเจอซาโฮอีโว กับซาโฮปกติ ได้เล่นเป็นคนแรกในเดี่ยวสี่ โอกาสขีดมันค่อนข้างสูง
ตาฉันแล้ว
แลนผุดของเขาติดทั้งสองตัว
ดับเบิลสิบสอง
ตอนเนี้ยฉันกับดาร์กไมอาเนี่ย กอดคอกันปาดน้ำตาแล้วนะ
เก้า
ดวงไฟของซาโฮสีแดงขึ้นเธอ ตอนนี้กลายเป็นของสีเหลืองละ เจอซาโฮในเดี่ยวสี่อ่ะ
สี่
มันเป็นเรื่องยากที่เราจะเอาชนะนะ แต่ว่าถ้าหนามน้ำแข็งของเราเกิดขึ้น มันก็สามารถทำให้ลูกไฟของซาโฮหายไปได้ แต่ว่าลูกไฟของซาโฮมันก็สามารถสร้างขึ้นมาใหม่ได้เหมือนกันนะ ดักไบอา เขารีบไปหวั่นไปไหนเธอ
สิบสอง
เรามาส่องจี้เครื่องราง ซาโฮสีเหลืองมีหมวกหลุมดำ แป้นจรวด ขโมยบัฟแล้วก็เทม ศึกในครั้งนี้ก็คือฉันกับซาโฮสีแดง เพราะว่าจี้เครื่องรางของซาโฮสีแดงค่อนข้างที่จะจัดหนักจัดเต็ม ยากเธอเดี่ยวสี่กับซาโฮอ่ะ ขอทอย อะไรก็ได้เธอ
เก้า
ที่ อะไรก็ได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่าอยากจะลงเกาะล้างนะ ขอติ๊กเบาๆทอยสองได้ไหม ออกสี่ไม่เป็นไรนะ
กรุณาเลือก
ฉันจะลงที่แลนด์มาร์คตัวเอง เหาะเหินมา ตรงนี้ละกัน
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค
ตอนนี้หมวกของซาโฮสีแดงหมดแล้วนะ ถ้าเรา
เจ็ด
อยากชนะ
เจ็ด
เราต้องรีบแก้เกมในจังหวะนี้ให้ได้ แต่ปัญหามันติดอยู่อย่างหนึ่ง ตรงที่ว่าลูกไฟของซาโฮสีแดงมันขึ้น ถ้าเราไปตกลูกไฟอ่ะมันมีโอกาสบังคับจบเทิร์น ความสามารถจี้ไม่ติด ตรงเนี้ยมันเป็นเรื่องยากเธอ หมวกของเราก็หมดแล้วด้วยนะ เขาทอยเก้า โอเคเงินของเขาไม่พอ เพราะว่าติดก้อนมะนาวอยู่ ในจังหวะนี้ ฉัน จะต้องรีบพลิกสถานการณ์ให้ได้เธอ อธิษฐานในใจโอเคแลนผุดติด ทอยเก้าเธอ ไปที่ แลนด์มาร์คที่ไม่มีลูกไฟอยู่ เชิญซาโฮมานะ เป็นซาโฮสีเหลืองอีก เหาะเหินติด ฉันขอเหาะเหินมาเมืองคูณสองตรงนี้แล้วกันนะ หนามน้ำแข็งสร้างเธอ ซาโฮเขาทอยไปข้างหน้าดัก เมื่อกี้เนี้ยใจหายที่ว่ามันไม่ดักเมืองตรงนี้ ขังฟองไม่ติดด้วยนะ ถ้าขังฟอง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ติดเนี่ยซาโฮมีโอกาสขิด มันยากเธอ เขาทอยถอยหลัง เรายังเหลือโล่อยู่หนึ่งชั้นนะ ซาโฮสีเหลือง ถ้าเขาติดลูกไฟเนี่ย เขาก็มีโอกาสรอดนะ เราโดนโจมตีเธอทอยไม่สิบก็สิบสอง ลุ้นสร้างโล่ โล่ไม่สร้างเหรอ กลับมาสร้างแลนด์มาร์คเธอ โล่ไม่คิดจะสร้างให้จริงๆเหรอ ขอทอยห้าเธอ ลูกไฟมันเป็นของสีแดงแล้วอะ กลับมายืนอยู่บนลูกไฟแล้วกันเธอ ขอไม่เหาะเหินนะ หู เมื่อกี้เนี้ยถ้าลูกไฟอ่ะเป็นของสีแดงอ่ะ อันตรายเธอ
ใช้การป้องกัน
เขามีขโมยบัฟด้วย
ใช้การ์ด
ใช้การ์ดไป
ไม่นะ
หูมีตัดการ์ดด้วย เอาล่ะเกมพลิกแล้วเธอ เรากำจัดซาโฮสีแดงได้ แต่มาติดปัญหาที่ ซาโฮสีเหลือง
สี่
เหาะเหินมาทำเมืองคู่เธอ
สร้างแลนด์มาร์ค สร้างแลนด์มาร์ค ยอด เก้า ตาฉันแล้ว
กดที่ทอยเจ็ดนะ
เจ็ด กรุณาเลือกพื้นที่ที่จะย้าย
มาที่แลนด์มาร์คที่ไม่มีลูกไฟเธอ มันไม่ติดเมืองล็อกด้วยนี่สิ อันนี้คือปัญหานะ หนามน้ำแข็งไม่ขึ้น
สิบสอง
คือเมื่อกี้นี้ถ้าหนามน้ำแข็งขึ้นน่ะลูกไฟของซาโฮมันจะหายไป
สิบ
เราจะเล่นได้ง่ายขึ้น
ห้า
ต่อให้จี้เครื่องรางซาโฮไม่ดีเธอ โอกาสขิด ของเราอะสูงมาก โชคดีที่ว่าโล่เรามันสร้าง
ตาฉันแล้ว
ทอยสิบสองได้ไหม
double สิบสอง double สอง
มันยากตรงนี้แหละเธอ
สี่ เจ๋งอ่ะฉันแล้ว
โอกาสมาแล้วเธอ ทอยเจ็ด
แปด
ออกแปดอีก ยังพอมีจ่ายนะ
double สิบสอง ยอด สี่ ไม่นะตาฉันแล้ว
ทอยเก้าได้ไหม
เก้า
กลับมาที่แลนด์มาร์คที่ไม่มีลูกไฟเธอ เชิญเขามาก่อนนะ
ยอด
ฉันขอเหาะเหินมาที่เกาะ
เก้า ตาฉันแล้ว
ทอยสิบสองเธอ
double
นี่ขนาดเราเจอซาโฮที่จี้เครื่องรางไม่แน่นนะ เชิญเขามา เมืองแพงพอยังยังแพงไม่พอ เหาะเหินมาที่ ลายสี่
สร้างแลนด์มาร์คตาฉันแล้ว
ขอทอยสิบเธอ ออกเก้าลูกไฟเขาจะทำงานไหม ลูกไฟเขาไม่ทำงาน จบวิกเลยเธอ
สร้างแลนด์มาร์ค
ก็จบไปแล้วนะเธอสำหรับการรีวิวปืนฟองหนามน้ำแข็งก็หวังว่าพวกเธอเนี่ยจะชอบกันนะคลิปนี้ไปละบ๊ายบาย